เมื่อวานนี้สถานการณ์เหมือนจะคลี่คลายลง เพราะว่าผบ.ทบ.ของไทยแล้วก็กัมพูชานัดประชุมหารือกันช่วงบ่ายๆเย็นๆเมื่อวานนี้ จนสุดท้ายเราก็นำเสนอในเข้มข่าวค่ำเราไปครับว่าได้ข้อตกลงสรุปมา 3 ข้อ หลักใหญ่ใจความก็คือต่างคนต่างถอย สงบนิ่ง แล้วก็รอไปคุยกันในเวที JBC อีกทีหนึ่ง ก็เหมือนจะโอเคฮะแต่ปรากฏว่าพอออกข่าวไปเท่านั้นแหละ ทางฝากกัมพูชาเขาก็เสนอข่าวเหมือนกัน และที่ฮือฮาคือสมเด็จฮุนเซนก็ได้เผยแพร่แถลงการอย่างเป็นทางการของกัมพูชาออกมา ของเขามี 4 ข้อ เรามี 3 แต่เขามี 4 ไอ้ 3 ข้อก่อนหน้าก็คล้ายกันมีรายละเอียดที่ลงดีเทลแตกต่างกันไปบ้าง แต่ข้อ 4 นี่แหละ ที่มันเป็นประเด็นฮะเพราะว่ามันกลายเป็นว่าเนื้อหาสาระเนี่ยเขากลับบอกว่าเขา จะต้อง นะอยู่ที่ตรงนั้นไม่ถอนกำลังหรือวางกำลังโดยไม่ติดอาวุธ
อันนี้ที่เพิ่มมาใช่ไหม
เพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่กัมพูชาครอบครองมานะครับตั้งแต่ก่อนจะกำหนดเขตแดนปี 43 ซะด้วยซ้ำมันเลยเป็นประเด็นสิฮะ เรียกได้ว่าข้อตกลง 3 ข้อของเราของเขามา 4 ข้อมันไม่ตรงกัน ไปไล่เรียงสรุป 3 ข้อแรกของเราก่อนนะครับเมื่อวานนี้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกของเราได้ไปหารือกับพลเอกเมาโซพันธ์ผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชา ในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ที่ปะทะกันที่ช่องบกอุบลราชธานีนะครับได้ข้อสรุปมา 3 ข้ออันนี้จากฝั่งเรานะ ข้อแรกให้ทั้งสองฝ่ายแก้ปัญหาผ่านคณะกรรมการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC Joint Boundary Committee ที่จะมีการประชุมกันในเดือนมิถุนายนนี้ ข้อ 2 ให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ในจุดที่เหมาะสมลดการเผชิญหน้า ข้อ 3 ให้รักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศให้ใช้ความอดทนอดกลั้น คือพอออกมาแบบนี้ก็ว่าโอเคนี่ข้อตกลงร่วมนี่ ต่างคนเห็นไหมอยู่ในจุดเหมาะสมไม่เผชิญหน้ารักษาความสัมพันธ์แล้วไปคุยกันอย่างจริงๆจังๆในเวที JBC แต่ปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชาครับหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง สมเด็จฮุนเซนโพสต์แถลงการของกัมพูชา มี 4 ข้อ 1 2 3นี่คล้ายกันแต่เขามีรายละเอียดมากกว่า อย่างข้อแรก ให้ทั้งสองฝ่ายดำเนินการแก้ไขสถานการณ์ผ่านกลไกที่มีอยู่ JBC อันนี้เหมือนของเราแต่ของเขามีเพิ่ม GBC ด้วยก็คือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปกัมพูชาไทย ที่มีทางมหาดไทยของทั้งสองประเทศเนี่ยเป็นเจ้าภาพ และที่สำคัญนะเขายังอ้างอิงบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการรังวัดและกำหนดเขตแดนทางบกระหว่างไทยกัมพูชาปี 43 หรือ MOU ปี 43 เพื่อให้แนวชายแดนไทยทั้งสองประเทศเป็นชายแดนแห่งสันติภาพมิตรภาพความร่วมมือและการพัฒนา ข้อ 3 ทั้งสองฝ่ายจะควบคุมสถานการณ์ตามสภาพเดิมอดทนอดกลั้น และแก้ปัญหาทั้งหมด นะครับผ่านคณะกรรมการ JBC ซึ่งจะประชุมภายใน 2 หรือ 3 สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่าง2ประเทศ ข้อ 3 ฝ่ายกัมพูชาขอให้เคารพในอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกันและกันและไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาอีกที่มีวันนะที่เป็นวันที่ปะทะกัน ไอ้ข้อ 3 1 2 3 เนี่ยแนวทางคล้ายกับของเราแต่ของเขาลงรายละเอียดมากกว่าไม่เป็นไรแต่ไอ้ข้อ 4 เนี่ยแหละฮะที่เป็นประเด็น เพราะเขาบอกว่าฝ่ายกัมพูชาจะไม่ถอนกำลังหรือวางกำลังโดยไม่ติดอาวุธณจุดที่เกิดการปะทะกันเพราะบริเวณดังกล่าวฝ่ายกัมพูชาครอบครองมาตั้งแต่ก่อนลงนาม MOU ปี 43 เนี่ยแหละฮะข้อ 4 เขาบอกว่าเขาจะอยู่ที่จุดเดิมเขาไม่ถอยฮะ และถ้าเขาอยู่เขาจะมีอาวุธด้วย จะไม่อยู่โดยไม่ติดอาวุธ ทีนี้มันเลยเป็นประเด็นฮะว่าเอ้ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ทีนี้ครับพี่เล็กวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารท่านเกาะติดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ พี่เล็กเนี่ย
คือมันเหมือนจะมีการ
มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้
ข้างกันโดย
โดยพูดคุยบอกว่าการพูดคุยระหว่างผบ.
คืออย่างที่เราคุยกันเหมือนอย่างกรณีคุณพีรพันธ์
ทบ.2 ชาติ จะเห็นได้ว่าการแถลงของ
เริ่มปรากฏความงงว่าตกลง
โฆษกกองทัพบก
ใครเป็นพวกใครใคร
ก็จะเป็นการแถลงแบบไทย
เปลี่ยนไปยังไงเพราะเหตุผลอะไร
ก็คือทำให้เห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีผ่านไปได้ด้วยดีไม่ได้พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในสิ่งที่ตกลงกันไม่ได้ และฝ่ายกัมพูชาไม่ยินยอมนั่นคือการไม่ยอมถอนกำลังออกจากพื้นที่ปะทะช่องบก โดยยึดแนวต้นพญาสัตบรรณหรือว่าต้นตีนเป็ด ซึ่งบริเวณนี้ถือเป็นเขตแดนประเทศ ไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน ก็คือพี่เล็กบอกนี่คือของไทยฮะ แต่ทางผบ.ทบ.กัมพูชายืนยันหนักแน่นในที่ประชุม ว่าพื้นที่ตรงนั้นทหารกัมพูชาเขาอยู่มาก่อนปี 43 เพราะฉะนั้นกัมพูชาจะไม่ถอนกำลังออกจากตรงนั้น ซึ่งเรื่องนี้ คือคุยกันในที่ประชุม แต่ไม่มีการพูดในการแถลงของฝั่งไทย ขณะที่ฝั่งกัมพูชาเผยแพร่แถลงการในสื่อ ในเพจของรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกเตียเซยฮาและเพจของสมเด็จฮุนเซน ก็จะเห็นว่ารูปแบบการแถลงของเขามีเอกสารหัวกระดาษเห็นไหมฮะอย่างเป็นทางการแบบนี้ และมีการเตรียมการเป็นการสะท้อนว่าการมาเจรจาครั้งนี้ของกัมพูชาไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้มาเพราะว่ารู้สึกเสียเปรียบแต่มาเพราะว่าฟังดีๆฮะเราก้าวขาเข้าไปในแผนของเขาแล้ว ลองฟังพี่เล็กดูฮะ
และก็ดูมีการเตรียมการ ดังนั้นเป็นการสะท้อนว่าการมาเจรจาครั้งนี้ของกัมพูชาไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาเพราะว่ารู้สึกเสียเปรียบแต่มาเพราะว่าเราก้าวขาเข้าไปในแผนของเขา1ก้าวแล้วทั้งที่ฝ่ายไทยถือว่าเป็นฝ่ายได้เปรียบเพราะฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายขอเจรจาก่อนราวกับว่า ฝ่ายกัมพูชารอวันนี้มานานหลังจากที่ได้มีการยั่วยุมีการลุกล้ำได้ปฏิบัติการหลายๆอย่างเพื่อต้องการให้เกิดวันนี้และนำมาสู่โต๊ะเจรจา
พี่เล็กวัฒนายังบอกอีกนะครับว่าในที่ประชุมก็ไม่ได้มีบรรยากาศความขัดแย้งอะไรฮะหรือว่าทะเลาะกันตามสไตล์ทหารไทยอาจจะไม่อยากให้ทะเลาะเพราะระดับผู้บังคับบัญชามีนโยบายมาว่ายังไม่ต้องคุยเรื่องดินแดนเพราะเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องและจะไม่จบ ซึ่งฝ่ายไทยจะเตรียมข้อมูลเรื่องนี้ไว้ต่อสู้ในเวที RBC แล้วก็ JBC ก็คือ คุยเมื่อวานเน้นเรื่องของจุดปะทะ เฉพาะสถานการณ์ตรงนั้นไอ้เรื่องดินแดนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นอกจากนี้พี่เล็กยังเปิดเผยการรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยของทหารกัมพูชา ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เผาศาลาตรีมุขที่ช่องบก แล้วทหารกัมพูชาเสริมกำลังขึ้นมา ก่อนจะมีการตัดต้นไม้ขวางทางไม่ให้ทหารไทยเข้าไปในพื้นที่ อันนี้เป็นสัญญาณแรกแล้วของการยึดพื้นที่ และไม่ได้อยู่แค่นั้น มีการล่วงเข้ามาโดยการขุดคูเล็ต มีการเอารถแทรกเตอร์มาขุดไม่ได้ขุดด้วยมือเพราะว่าทหารไทยจะตรวจพบทหารเขมรก็เข้ามาในพื้นที่นานแล้ว
และเนื่องจากบริเวณนั้นเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่รอยต่อ 3 ประเทศ ทหารไทยเราก็คาดไม่ถึงนะว่าเขมรเนี่ยมีแผนที่จะมายึดพื้นที่ ก็คิดว่าทหารเขมรก็น่าจะอยู่แค่นั้น และต่อมาทหารเขมรก็เริ่มเข้ามาขุดคูเลตสร้างเป็นฐานที่มั่นทางทหาร และต้องบอกว่าการขุดคูเลตในจุดนี้เขมร เอารถขุดเอารถแทรกเตอร์เข้ามาเลย ไม่ใช่เป็นการขุดด้วยมือเหมือนจุดอื่น เพราะว่าจากแนวศาลาตรีมุขเข้ามาเนี่ยทหารเขมร ยึดพื้นที่ไว้ทั้งหมด และก็ไม่มีทหารไทยเนี่ยมาแสดงปฏิกิริยาใดในช่วงแรก เพราะกว่าที่ฝ่ายไทยจะตรวจพบทหารเขมรเนี่ยก็เข้ามาอยู่น่าจะเกือบเดือนแล้ว
เนี่ยไม่ได้ขุดมือเอาแทรกเตอร์มาขุด และกว่าจะเห็นก็คือเขามาก่อนหน้าเป็นเดือนแล้วนะครับ เห็นมาคูเล็ตก็ยาวเลยกินมายังดินแดนประเทศไทยด้วย พี่เล็กยังบอกนะครับว่าจุดปะทะเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่บอกว่าเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ก็คือเป็นพื้นที่ที่ไทยก็ว่าของไทยกัมพูชาก็ว่าของกัมพูชาเนี่ยพี่เล็กบอกว่าความจริงแล้วจริงๆตรงนั้นมันดินแดนประเทศไทยด้วยซ้ำ ที่กัมพูชาเนี่ยรุกล้ำเข้ามาถึง150 เมตร และหลังเกิดการปะทะผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายสั่งให้หยุดยิงแล้วก็ถอยออกมา จนกระทั่งเช้าเมื่อวาน 29 พฤษภา ก่อนจะมีการพูดคุยของผบ.ทบ. สองฝ่าย พบว่าทหารกัมพูชา นะครับมีการยิงปืนมาประมาณ 20 นัดจากแนวต้นพญาสัตบรรณมาทางฝั่งไทย แต่ทหารไทยได้รับคำสั่งให้หยุดยิงและห้ามไม่ให้ยิง จึงไม่ได้ยิงตอบโต้คาดว่าทหารกัมพูชายิงเพื่อเช็คว่าทหารไทยถอยกลับไปแล้วหรือยัง จากปัญหาที่เกิดขึ้นครับ พี่เล็กวาสนาบอกว่าต้องวัดใจรัฐบาลที่นำโดยนายกแพทองธารชินวัตรและนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อีกทั้งอดีตนายกทักษิณที่มีความสัมพันธ์อันดีกับผู้นำกัมพูชาว่าจะรักษาอธิปไตย เพราะแถลงการ4ข้อของกัมพูชาเป็นการมัดมือชกทหารไทยไม่ให้ขยับ ในเรื่องกำลังพลที่จะเข้ามาโจมตี นะทหารเขมรทั้งที่น่าจะไปประกาศไปเลยว่าเราไม่รุกรานแต่หากทหารกัมพูชารุกล้ำเข้ามาก็ต้องปกป้องอธิปไตย พี่เล็กทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคน คือจริงๆก่อนหน้าพี่เล็กเนี่ยก็มีโพสต์ใน Facebook ของตัวเองนะฮะบอกว่าไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็น เล่ห์เหลี่ยมนะครับอะไรหรือไม่จากทางฝั่งของกัมพูชาเขา เพราะว่าไอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกับมันจะมีการเตรียมการมาหรือเปล่า
อืม
นะแล้วมาปุ๊บแล้วในวันเจรจาพูดคุยผบ.ทบ.เมื่อวานเนี่ยคือมันคุยหลายประเด็นมาก กัมพูชาเขาก็ยกแนวไอ้ต้นพญาสัตบรรณเนี่ยเขาก็พยายามบอกว่าเขาอยู่มานานแล้วคือพอมันโต้กันเป็น10ประเด็นเนี่ยเราดันไม่ได้โต้กลับในประเด็นนี้ คราวพอเราไม่ได้โต้กลับในที่ประชุมกัมพูชาเหมาเลยเหมือนเราไม่แย้งไง
อืม
พอไม่แย้งปุ๊บเขาก็โผล่ข้อ4นี่ออกมา ว่าเนี่ยเราไม่อยู่เราจะอยู่และอยู่แบบมีอาวุธด้วยเพราะว่าเราอยู่มาก่อน MOU 44 เพราะเขาพูดในที่ประชุมเมื่อวานและเราไม่แย้ง เนี่ยฮะ
เราก็เลยมี3ข้อ
เราเลยมี3ข้อซึ่งก็ไม่รู้นะว่าเราคงไม่คิดหรอกฮะว่าเขาจะโผล่ข้อ4ออกมา
อา อา อา
เหมือนกับพี่เล็กมองว่านี่คือการเพลี่ยงพล้ำหรือเป็นเล่ห์เหลี่ยมของทางฝั่งนั้นหรือไม่
อืมเหมือนเราก็พูดเท่าที่เราคิดว่าเออตกลงกันได้
นะครับ ครับ
อะไรที่ยังตกลงกันไม่ได้ก็เลยไม่ได้มีข้ออื่นๆเพิ่มเติม
เพราะจุดยืนเราไม่ได้คุยเรื่องดินแดนไงฮะเราไปคุยเรื่องสงบศึกไอเหตุปะทะกันที่เกิดขึ้นณจุดนั้น
อืม แต่เขาดันมาเพิ่มของเขาในภายหลังนะครับ